เราหยิบจับทุกมุมมองทุกทุกศาสนาได้หมดเลย
อ่าฮะ
เพื่อให้เป็นประโยชน์กับชีวิตเราเองไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรได้หมด
อืม
ไม่ได้ว่าเป็นพุทธประวัติ
อือฮึ
จำจำชื่อพระนางท่านนั้นไม่ได้มีคล้ายๆเหมือนกัน เหมือนการถามคำถาม
อือฮึ
ว่า เออเป็นคู่เป็นเหมือนมาถามนี่แหละว่าตัวสามี เขาไปถามภรรยา
อือฮึ
ว่า เธอรักฉันไหม เออ แล้วเมื่อเทียบกันระหว่างที่ เออ ฉันรักเธอกับเธอรักฉันอันไหนมากกว่า
อืม
เออมีคนไปถาม พระนางท่านเนี้ย เออก็บอกว่า เออไม่หรอกฉันไม่ได้รักเออพระองค์มากกว่าตัวฉันเองหรอก กษัตริย์ก็น้อยใจ
อืม
ว่าโอ้ฉันรักเธอขนาดนี้ทำไมเธอแบบเธอตอบแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็เอาวันเนี้ยไปถามพระพุทธองค์
อืม
อาจจะฟังบางคนมองว่าเรื่องนี้เป็นนิทานบางคนมองว่าเป็นเรื่องนี้เป็นพุทธวัตรแต่เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองดีกว่าเอออย่าไปคิดในเรื่องพวกนั้น
อ่ะ เออ
ฟังเพื่อให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง
อืม
พระองค์ตอบว่าพระนางท่านนั้นตอบถูกต้องแล้ว
อืม
เพราะ รักใดเสมอรักตนไม่มี
อืม
ท่านบอกแบบนี้หมายความว่า คือการรักที่ดีที่สุดคือการรักตัวเอง เพราะถ้าคุณรักตัวเองเมื่อไหร่คุณถึงจะไปรักผู้อื่นได้
อ่า
ถ้าคุณมัวแต่ไปรักคนอื่นแปลว่าคุณไม่รักตัวเอง เพราะฉะนั้น รักตัวเองจนสามารถรักคนอื่นได้ด้วยคุณสามารถแบ่งปันความรักให้คนอื่นได้ด้วย
อืม
แต่ถ้าคุณไม่รักตัวเองแม้กระทั่งตัวเอง คุณไปรักใครก็แล้วแต่คุณก็รักได้ได้ได้เท่านั้น
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วพอเราเกิดความรักกับตัวเองเช่นสมมติ ลี่รักแม่
อืม
เพราะ ลี่รักตัวเองมากพอใช่ไหมที่อยากจะเห็นแม่มีความสุขพอแม่มีความสุขลี่ก็มีความสุข
อืม
เออ อะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ
เออมันมันจะเป็นมุมมองมุมมองหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรากลับมารักตัวเอง อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตอยู่แล้ว
อืม
เพราะพอเรารักตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็จะมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยอะไรที่เราไม่ต้องการและเราต้องการ
อืม
อะไรที่เอาเข้ามาปุ๊บแล้วมันเป็นพิษกับเรา
อืม
เราก็ไม่เราก็ไม่รับ